คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขเงินล้าน เลขเงินล้านงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เลขเงินล้านให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 7 เลข 1 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 72 74 76 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 12 14 16 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 52 54 56 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 82 84 86 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 9 เลข 0 เลข 3 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 95 97 98 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 01 05 07 08 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 35 37 38 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 41 45 47 48 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเงินล้านให้ 87 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 87 ออก 78 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเงินล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็พญานาคถ้ำมรกตงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 พญานาคถ้ำมรกตให้เลข 8 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 85 87 18 38 68 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 92 93 94 19 79 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญานาคถ้ำมรกตให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 91 ออก 91 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้พญานาคถ้ำมรกตอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตัวเลขพลังจักรวาลงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เลขพลังจักรวาลให้เลข 0 ตัวเดียวให้เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ 08 05 02 07 10 30 40 90 ชุด 3 ตัวให้ 830 106 950 704 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขพลังจักรวาลให้ 19 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 19 ออก 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขพลังจักรวาลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวเซียนอูงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เซียนอูให้เลข 8 เลข 5 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 83 84 28 98 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 57 50 15 35 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 61 69 46 26 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนอูให้ 19 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 19 ออก 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เซียนอูยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตัวรวยฟ้าฟาดงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 รวยฟ้าฟาดให้เลข 1 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 19 12 81 71 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 04 03 50 60 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยฟ้าฟาดให้ 84 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 84 84 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยฟ้าฟาดอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตดซองอังเปางวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ซองอังเปาให้เลข 5 เลข 3 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 58 52 57 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 34 39 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 12 16 17 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองอังเปาให้ 74 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 74 74 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ซองอังเปาอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตดตำหนักเซียนงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ตำหนักเซียนให้เลข 6 เลข 0 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 68 69 60 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 04 01 05 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 72 73 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำหนักเซียนให้ 48 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 48 48 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตำหนักเซียนอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อคนมีโชคงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 คนมีโชคให้เลข 8 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 81 89 58 28 68 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 74 76 73 57 97 07 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้ 84 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 84 84 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้คนมีโชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เลขเจาะใจลุงหวังให้เลข 5 กับเลข 7 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 54 57 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 74 76 ชุด 3 ตัวให้ 653 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเจาะใจลุงหวังให้ 47 กับ 48 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 478 ให้ 47 กับ 48 47 กับ 48 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเจาะใจลุงหวังยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่อด้วยอาจารย์นัดงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 อาจารย์นัดให้เลข 7 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 79 73 07 47 17 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 54 58 56 25 35 95 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์นัดให้เลข 1 กับเลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 กับเลข 9 เลข 1 เข้าหลักหน่วยเลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์นัดยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ต่อป้อมปราการเลขปักหลักงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ป้อมปราการเลขปักหลักให้เลข 6 เลข 8 เลข 3 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 65 67 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 83 85 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 32 38 39 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 92 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาป้อมปราการเลขปักหลักให้เลข 8 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 4 7 8 ให้เลข 7 กับเลข 8 เลข 7 เข้าหลัก 10 เลข 8 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ป้อมปราการเลขปักหลักยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวพลังเต่าหับงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 พลังเต่าหับให้เลข 6 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 69 56 06 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 78 47 17 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้พลังเต่าหับจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวอาจารย์บัญญพลงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 อาจารย์บัญญพลให้เลข 5 เลข 1 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 53 54 56 75 85 15 95 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 13 14 16 71 81 11 91 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 03 04 06 70 80 10 90 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์บัญญพลจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัดเซียนไก่จิกเงินงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เซียนไก่จิกเงินให้เลข 8 เลข 4 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 83 86 87 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 43 46 47 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 13 16 17 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้เซียนไก่จิกเงินจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวเลขตัดงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เลขตัดให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 52 54 57 15 65 85 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมันหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขตัดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 18 78 98 91 92 97 ชุดเด่น 691 697 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ